สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโปรดเกล้าพระราชทานยศพลเรือเอกพลอากาศเอกเป็นกรณีพิเศษให้แก่พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานยศทหารเป็นกรณีพิเศษมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศพลเรือเอกและพลอากาศเอกเป็นกรณีพิเศษให้แก่พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศณวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ